สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุรศักดิ์ศรีชัยปัญหา เป็น
ลืมเลย
จากห้องม2/14ครับ ผมรู้สึกว่าที่นี่มัน แบบว่า ยังไงดีมัน ก็สนุกครับ คือได้ใกล้ชิดธรรมชาติ รู้สึกผ่อนคลายครับ ได้เดินป่าโดนยุงกัด ก็ หลายแผลเลย ก็อาหารที่นี่อร่อยมากครับ เป็นแซ่บหลาย พิธีกรพิธีกรต่อ วิทยากร <laughs> วิทยากรก็ให้ความรู้ได้เข้าใจง่ายครับ แล้วก็ สนุกด้วยแต่ละฐานนี่สนุกเกือบ ไม่เกือบอะทุกฐานเลยครับ ก็มีบางฐานที่อาจจะเข้าใจยากนิดหน่อย แต่ก็ สุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนเดิม ไม่ใช่ไม่ใช่ เข้าใจเหมือนเดิมครับ <laughs> ผู้เล่นผู้เล่น
อยู่กับเพื่อนรู้สึกยังไงบ้างคะ
อยู่กับเพื่อนนะครับ หนักใจทุกวันครับ <laughs> ก็
หมดหรือยัง
<laughs>
ที่พักเป็นยังไงบ้าง
ที่พัก ที่พักนอนสบายครับ นอนดีมาก แต่ว่าน้ำ ก็เหมือนเอามาต้มไก่อะครับ <laughs> จะสุกจะสุกบ้างจะแข็งบ้างไม่รู้จะไปทางไหนดี นั่งปรับตั้งนานกว่าจะอุ่น ครับขอบคุณครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ